สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพนะครับได้จัดทำโครงการเสริมสร้างมิติจิตตปัญญาในเครือข่ายบริการปฐมภูมิหรือชาคับขึ้นครับ ชาคับเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในระดับชุมชนเชื่อมโยงระบบบริการที่เกิดจากความคิดความต้องการของประชาชนนำวิถีชีวิตเข้ามาปรับใช้ในการทำงาน
จุดเด่นของโครงการนี้อีกอันนึงคือว่าเราจะผสมผสานมิติของมิติจิตใจเข้าไป คือเรียนรู้กันระหว่างผู้ให้ทำงานกับชาวบ้าน เราจะใช้ระบบของการฟังประสบการณ์ของชาวบ้านเข้ามา ว่าประสบการณ์ของคนไข้นั้นเนี่ยทางสถานบริการต่างๆเนี่ยจะนำเอามาปรับเป็นระบบบริการที่ที่เข้าถึงประชาชนได้อย่างไรบ้าง
เกิดการทำงานเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อระหว่างโรงพยาบาลชุมชนรพสตและชุมชน
ภูมิใจที่ว่าทางโรงพยาบาลทางนู้นเขามาช่วยดูแลมาช่วยยายนี่ทำกายภาพบำบัดน้องนะนะ
การที่ลงมาดูถึงครอบครัวเขาเนี่ยทำให้เราเข้าใจเขาได้มากกว่า ถ้าเราไม่ลงมาดูในพื้นที่เลย เราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นภาพพวกนี้ค่ะ
ส่งผลให้ประชาชนมีความตระหนักในการดูแลสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้ด้วยตนเองโดยภาคีเครือข่ายและองค์กรในพื้นที่อย่างมีส่วนร่วมอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร โครงการดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพที่ไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่ผลลัพธ์เท่านั้นนะครับแต่หวังในเรื่องของคุณภาพที่มีรากฐานมาจากหัวใจมีความรักความเอื้ออาทรระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการครับ